สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านลาบเป็ดอุดรแมนบอ นะครับ อยู่ที่ลำลูกแกฮะ
ลำลูกกา
นะครับ
อย่าพูดถูกนะ
สวัสดีครับ อยู่ที่ไหนนะลำลูกเก
ลำลูกกา
เออ
ลำลูกกา
โอเค
ลำลูกกู
ถูกแล้ว
เอ๊ะ เรามากินอะไรอ่ะ
เอา
<laughs> มากินลาบเป็ด
เออลาบเป็ดนะครับโอเคอร่อยมากอร่อยมากที่นี่ลาบเป็ดขึ้นชื่อเลยครับขอบคุณครับ
เป็ดหรือเป็ด อร่อยไหม
ตอนนี้นะครับเราก็ มาอยู่ที่ร้านอาหารลาบเป็ดอุดร ที่ลำลูกแก
ลำลูกกา
ลำลูกกานะครับ
<laughs>
ก็ร้านนี้นะ ก็ถือว่า ชิวๆนะ
อ่า
ได
อะไร
้
อะไรชิวๆอ๋อ
แบบนี้ได้ดีได้โอเคนะนี่เป็นความลับส่วนตัวนะครับ
อ่า
เบาๆเบาๆโอเค
โอเค อันนี้นะครับคืออาหารของเรานะครับ ก็คือลาบเป็ดนะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับบอกอร่อยมากนะครับลาบเป็ดอุดรร้านนี้ ครับเป็นไงล่ะครับมาอันนี้เราก็มาเป็นกล้องหน้าแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันในเรื่องของลาบเป็ด ลาบเป็ดเนี่ย การทำลาบเป็ดมันมีอะไรบ้าง หนึ่ง
ละ
ต้องมีเนื้อหมู
อ้าวไม่ใช่
ฮะ
<laughs> ต้องมีเนื้อเป็ด
เนื้อเป็ด
มีกระดูกเป็ด
มีกระดูกเป็ด
มีอะไรอีก
ก็มีเครื่องเทศ
เครื่องเทศ ถ้าจะกินเครื่องเทศต้องทำไง
ไม่ ฮะ
ต้องพนมมือ
ไม่
ต้อง
ได้
พนมมือก่อนเครื่องเทศอ่ะ
ใช่
ทำไมถึงพนมมือ
ต้องฟังเทศ
เพราะว่าพระเทศยังพนมมือแล้วเครื่องเทศ <laughs>
<laughs>
นะ
แล้ว
แล้วมีอะไรอีก
ฮะ ต้องมีผักกิน แล้วก็ต้องมีหลายๆอย่างเดี๋ยวจะไปถามแม่ครัวให้ดู
มันต้องมีสักวันต้องมีสักวันไม่ใช่
<laughs>
<laughs> เอ๊ะคนนี้นะครับ ก็นานๆที่เราเจอกันนะครับ แล้วก็กับคุณอรัญโยเนี่ยก็คือ2 ปีแล้วใช่ไหมที่เราไม่ได้เจอกัน
ครับผม
วันนี้เราก็เจอกันก็มากินข้าวกันหน่อยนะครับ
มาฉลอง
ฉลองอะไร
ที่ปรึกษาไอทีครับผม
<laughs> ขอบคุณคุณอรัญโยนะครับ
โดยธรรมชาติที่ปรึกษาไอทีคืนนี้เขาเลี้ยงครับ
อ๋อแล้วขอบคุณครับ
ครับ ฉลองไง
ตอนนี้มีกี่บาทไม่รู้
ถ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายก่อน จ่ายก่อน
มีปัญหาเรื่องเงินปรึกษาคุณอรัญพันเป็นที่ปรึกษานะครับ
อ๋อใช่ไหม
เรื่องเงินปรึกษาได้แต่พวกผมปรึกษาทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน
ยกเว้นเรื่องเงิน <laughs> ทำไมยกเว้นอ่ะ
เพราะไม่รับปรึกษาเรื่องเงินนะครับมัน
อ๋อ
เรามีเพียงพอแล้ว
เพราะว่าเงินมันเป็นของนอกกาย
ของนอกกาย
ไม่ตายก็หาไม่ได้
หาไม่ตายก็หายาก ทำไมเรามาที่ลาบเป็ดอุดรรู้ไหม
<laughs> ทำไมครับ
เพราะว่าเฮาเป็นคนอีสานต้องส่งเสริมกัน
โอ้คนอีสานป่ะคนเป็นคนทางไหนครับ
แมน เป็นคนทางอีสานนี่แหละ
นั่นแหละคนจังหวัดไหน
ทางบุรีรัมย์
บุรีรัมย์บ่โอ
บุรีรัมย์อยู่ลำแม่มาดเด้อ
้ โอ้ โอเคโอเคเลย
นั่นแหละเพราะว่าคนอีสานส่วนมากเขาว่ามีแต่คนหน้าตาดีๆ
จ้าใต้กูใต้ลูกกูกินปูน คนอีสานบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
เออ เออ กันเองกันใกล้ๆเออ
น้ำท่วมทงกับปูใต้ยื่น
เออ
<laughs> โอเคโอเคเราจบกันแค่คลิปนี้กันนะครับ
โอเคครับ ก็
คลิปลาบเป็ดนะครับ
ลาบเป็ดนะครับ
โอเคครับอันนี้ผมแจ็ค
โอเค
HD กับคุณแซม แซมอะไรคะ
แซมบุรีรัมย์
แซมบุรีรัมย์ แล้วก็คุณอรัญโยนะครับ
ครับเออ
อะไรอยู่